สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีคลิปสั้นๆเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะ ใครๆหลายคนนะครับ ก็จะเห็นว่า เวลาเราไปดูคลิปเมืองนอกเนี่ย หมวกเขาเนี่ย เราซื้อมาในลักษณะแบบนี้ แต่ทำไมเฮ้ย ปีกหมวกเขางอนะครับ ต้องบอกว่า ใครๆหลายคนเท่าที่ผมสังเกตในส่วนของ คนที่ใช้หมวก MLB นะครับ MLB ก็คือหมวกเบสบอลนั่นเองเนาะ ผมก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับ วิธีทำ ยังไงให้มันงอ ปีกตัวนี้ได้นะครับ คือมันก็มีหลายๆวิธีนะที่เขาคิดกันมานะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ อันนี้แค่เอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะ ที่ผมเคยบอกผมได้มาจากที่ออสเตรเลียเนาะ ก็ วิธีง่ายๆนะครับ เขาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ตัวนี้มันก็จะปรับว่าเราจะต้องการความงอเท่าไหร่เนี่ยให้ความโค้งเนี่ย แต่ต้องบอกก่อนว่าเวลาทำจริงๆแล้วมันไม่ได้โค้งนี้ตลอดเวลานะครับ มันเกิดการคลายตัวมันก็จะแบบอย่างนี้นะ หมายถึงปีกหมวกเรานะ เวลาเราทำอย่างเงี้ยมันก็อาจจะงอได้แค่นี้ นะครับ วิธีการทำก็คือ สอดเข้าไปอย่างนี้เลย นะ แล้วก็ งอครับงอปีกหมวกเราเนี่ย เราจะรัด กี่รูนะครับแล้วก็รัดไป เนาะ แต่อย่างเงี้ย เห็นไหม แต่ผมก็จะแบบดัดนะครับผมจะใช้วิธีการดัดให้มันเข้ากับ ไอ้ทรงของตัวที่ดัด เนาะ นี่อย่างนี้ แค่นี้แหละครับก็ทิ้งไว้ข้ามวัน โดยส่วนใหญ่นะครับเขาจะเริ่มจากเอาไอ้น้ำก่อนพวกเตารีดไอ้น้ำอะไรเงี้ยมา ให้มันอ่อนตัวนะแล้วถึงมันจะมาดัดนะครับอันนั้นก็ได้นะใครมีเตารีดไอ้น้ำนะครับก็ เอามาพ่นก่อนพ่นทั้งข้างหน้าข้างล่างเงี้ยครับไม่ต้องเยอะจนเกินไปนะ เสร็จแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาหนังยางรัดนะครับ หนังยางเส้นใหญ่ๆอ่ะ เอามารัดไว้ เนาะก็ทิ้งไว้ครับทิ้งไว้เงี้ย ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ เราอยากให้มันงอมากงอน้อยเราก็เพิ่มหนังยางไปแต่ ในส่วนตรงจุดสัมผัสตรงเนี้ย ต้องบอกว่าให้หาอะไรมาลองก่อนนะอย่างเช่นกระดาษแข็งๆก็ได้เอามาเสริม ตรงสองข้างเนี้ย เพื่อที่จะ ไม่ให้หนังยางมัน เกิดการ รัดไอ้ตรงเนี้ยจนเป็นรอยเนาะตรงขอบปีกหมวกเนี่ยเป็นรอยนะครับ ก็ลองให้ทำแบบนั้นดูนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เขาทำกันนะก็คือหาถ้วยใหญ่ๆนะครับแล้วก็งออย่างเงี้ยแล้วก็ยัดลงไป วิธีนั้นก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าใครพอจะหาอุปกรณ์ได้ก็ลองดูนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้อยู่ราคาประมาณ10เหรียญนะครับ10 ดอลลาร์สหรัฐนะ ตัวนี้ ผมก็ พยายามสั่งซื้อมาก็กว่าจะได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำการงอปีกหมวกนะ เนาะที่ผมทำอยู่นะทุกวันนี้นะแต่มันก็คลายนะครับมันก็คลายตัวเหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดู ว่าตัวไหนที่ทำไปแล้วแล้วมันคลายตัวนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็ทำไปแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้ผมก็ทิ้งไว้นะครับ1คืน นะก็ได้ลักษณะแบบนี้นะ วันนี้ก็จะพูดอีกเรื่องหนึ่งเลยละกันนะครับ หมวกใบนี้นะผมซื้อมาในไซส์ 71/4 นะครับ 71/4 เนี่ยมันจะไซส์ใหญ่กว่า 1/8 ที่ผมใส่อยู่ จะทำยังไงนะครับให้มันแบบใส่ให้มันพอดี เดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนั้นคืออะไร มันคือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ผมซื้อมา ก็ มันจะมีอยู่2ไซส์นะครับความหนานี่นะความหนาของตัวนี้มันจะมีอยู่2ไซส์ ตัวนี้ผมซื้อมาในไซส์ 0.2 นะครับมันมี 0.1 กับ 0.2 ก็คือว่า อันนี้เขามา2สีนะ ก็คือว่า ผมลองคำนวณแล้ว ว่า ไอเนี่ย2อันนะครับ 0.2 เนี่ย2อันมันเท่ากับ1ไซส์ ที่เราจะเพิ่มได้เนาะ ก็เลย คือง่ายๆ แต่ละใบเนี่ยแต่ละไซส์เนี่ยมันจะห่างกันประมาณ 0.4 ถึง 0.5 นะครับเซนติเมตรเนาะ ก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวเสริมจะเสริมยังไง เท่าที่ผมลองนะ เราจะเสริมยัดเข้าไปข้างในนี้ ในตัวนี้ นะครับ เท่าที่ผมลองมานะ การที่ยัดด้านข้างเนี่ย คือหมวกมันจะมี4ตำแหน่งใช่ไหม คือ ซ้ายขวากับหน้าหลังนะครับ จะหน้าหลัง หรือว่าจะซ้ายจะขวาก็แล้วแต่นะ แต่ ผมมองแล้วว่าเวลาเราทำแล้ว จุดไหนที่เหมาะที่สุดคือหน้ากับหลังครับ หน้ากับหลังทำให้เวลาเราใส่แล้วมันดูโอเคมันดูไม่หลอก แต่ถ้าเราใส่ซ้ายกับขวาด้านข้างตัวนี้ด้านข้างตรงนี้มันจะกว้างขึ้นนะครับ มันจะดูกว้างออกจากตำแหน่งของศีรษะเราจนเกินไปมันเลยดูทำให้หมวกเราเนี่ยมันดูบานๆ เนาะ เราก็เลย เท่าที่ผมคิดนะก็ควรที่จะใส่ข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ ข้างหน้าข้างหลังวิธีการใส่ก็คือนี่เลย ตรงนี้นะครับ ใต้เนี่ย ใต้นี่นะ ก็ ตัวนี้มันจะมีเทปกาวอยู่ ก็แกะเทปกาวออกนะครับ หรือใคร ไม่อยาก ติด ก็ได้นะก็เอาวางไว้ธรรมดาก็ได้นะครับ วิธีการติดเนี่ยให้ติดด้านในนะด้านในของอันนี้นะ อย่าไปติดในหมวกนะ ติดเฉพาะไอ้ตรงตำแหน่ง ปีกด้านในนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดู อย่างนี้นะนี่วิธีการติด ไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะเสร็จแล้วเราก็พับเข้าไป เห็นไหม ง่ายไหม นี่ ก็สอดไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ใช้เหมือนกันเลย เนาะ ก็ติดไป คือด้านที่มีกาวเนี่ยแปะ ตรงนี้นะแปะตรงนี้นะ เนี่ย แล้วก็พับใส่ข้างในนะครับ คืออย่างนี้ เนี่ย แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือ การที่เราซื้อหมวกมาแล้วไซส์มันใหญ่เกินไปนะโดยที่บางคนเนี่ยซื้อมาแล้ว ไม่รู้ไซส์ตัวเองนะครับ ซื้อมือสองมาหรือว่าซื้อ ยังไงจำเป็นต้องซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาขายแต่ไซส์นี้ นะครับหรือว่าของมันเหลือแต่ไซส์นี้เหมือนกันใบนี้มันเหลือแต่ไซส์นี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็เลยซื้อมานะตัวนี้นะ วิธีการก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ง่ายๆนะ ถามว่าถ้าไม่มีตัวนี้จะทำยังไงนะครับ มันจะมีฟองน้ำอีกอย่างหนึ่งที่เราเคยเห็นไหม เวลาเรา ที่ติด ท่อติดท่อแอร์อะไรเงี้ยพันท่อแอร์หรือว่ายัดขอบ หน้าต่างยัดขอบแอร์อะไรเงี้ยครับ ตัวนั้นน่ะ มันก็เป็นฟองน้ำนุ่มๆเหมือนกันเนาะ ก็เอามาใส่ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะไม่จำเป็นนะ คุณแค่ หาอะไรที่มันนุ่มๆนะเสริมไปก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลักษณะแบบนี้เพราะว่า เวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันอยู่ขอบข้างใน เนาะมันอยู่ขอบในนี้ มันไม่ได้แบบอยู่ข้างนอกนะครับนี่ เพียงแต่อันนี้มันแค่ดูดีแค่นั้นเอง เนาะ แต่เสริมก็ ลองเสริมดูก่อนอย่าเพิ่งไปติดเลยก็ได้ ถ้าเกิดมันไม่โอเคเราก็ยัดอีกหรือว่ามันแน่นเกินแล้วก็เอาออกนะครับ ลองปรับดูบางทีไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้เนาะแต่ต้องบอกว่าใน อเมริกาเนี่ยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะง่ายมันหาง่ายนะครับ ก็เลยใช้แบบนี้จะดีกว่า โอเคก็ ประมาณนี้นะครับก็มีอยู่2ทริคนะวันนี้นะก็คือการปรับหมวก ปีกหมวกนะทำงอปีกหมวกเนาะ กับอีกอย่างหนึ่งคือ ทำให้หมวกที่หลวมเนี่ย จะทำยังไงให้มันฟิตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ